สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านริชาช็อปของเรานะคะ มีสินค้าดีๆมานำเสนอนะคะ สินค้าทุกอย่างสามารถกดสั่งซื้อได้ในทั้ง TikTok Shopee และ Lazada นะคะ พิมพ์ชื่อเดียวเลยค่ะ ริชาช็อปนะคะ RICHAA นะคะ ได้ทุกแพลตฟอร์มค่ะ สินค้าดีสินค้ามีคุณภาพค่ะ ผ้าห่มสาลูค่ะ หรือเป็นผ้าห่มผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าห่มแท้ 100% เป็นผ้าฝ้ายแท้ 100% นะคะ ทอหนาถึง 4 ชั้นค่ะ ห่มสบายมากๆเลย ผืนนี้เราจะเรียกว่าสีแดงนะคะ สีแดงสวยค่ะ แล้วก็สีนี้จะเรียกว่าสีเทานะคะ แล้วก็สีนี้จะเรียกว่าสีฟ้าค่ะ
ผ้าห่มรุ่นนี้นะคะ ไม่เป็นขุยไม่เป็นขนไม่อมฝุ่นค่ะ
สามารถห่มได้ทุกฤดูเลยนะคะ ไม่ว่าจะหน้าร้อนหน้าฝนหรือว่าหน้าหนาว ขนาดจะเป็น 5 ฟุตนะคะ 150 คูณ 200 ค่ะ ห่ม 1 คนก็ได้ 2 คนก็ดีนะคะ 2 คนก็อาจจะแย่งกันนิดนึงนะคะ แต่ว่าเพื่อความใกล้ชิดเราใช้ 5 ฟุตก็จะได้ใกล้ชิดกันหน่อยค่ะ สีก็มีให้เลือก 3 สีนะคะ แดง ฟ้า เทาค่ะ หรือว่าจะเป็นชมพู ฟ้า แล้วก็สีน้ำตาลก็ได้นะคะ แล้วแต่จะเรียกนะคะ แต่ตัวเลือกที่ลงไว้จะเป็นสีเทา สีฟ้านะคะ แล้วก็สีแดงค่ะ ผ้านุ่มนะคะ ไม่หยาบค่ะ ยิ่งซักยิ่งนิ่มนะคะ สามารถซักเครื่องได้เลยค่ะ ปั่นแห้งได้เลยนะคะ จากตัวอย่างที่ปากางให้ดูนะคะ จะเห็นว่าผืนไม่ได้เล็กเลยนะคะ สามารถห่ม2คนได้นะคะ ตามภาพนี้เลยค่ะ เนื้อผ้าก็ดีมากเลยค่ะ รับประกันเลยนะคะ ที่สำคัญขนไม่หลุดร่วงด้วยนะคะ ยิ่งซักยิ่งนิ่มค่ะ ห่มสบายเนื้อสบายตัวสุดๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมวันนี้นะคะ ที่เห็นนี้จะเป็นผ้าห่มขนาด 3 ฟุตนะคะ หรือว่า 3 ฟุตครึ่งก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันกว้าง 100 นะคะ คูณ 160 เซนติเมตร 100 ก็คือ 1 เมตรนั่นเองนะคะ ส่วน 160 ก็ลองเทียบกับคนสูงประมาณ 160 เซนนะคะ สีเยอะมากเลยค่ะ ทั้งหมด 17 สีนะคะ สีสวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ ลองกดดูในตะกร้านะคะ ชอบสีไหนกดสั่งไปเลยค่ะ ผ้านุ่มนิ่มมากนะคะ ขนของเขาก็ไม่หลุดร่วงด้วยนะคะ แต่ถ้าจะมีขนติดไปก็คือติดไปจากโรงงานนะคะ ซักสักน้ำหรือ2น้ำก็หายแล้วนะคะ สีสวยสดนุ่มนิ่มทุกผืนค่ะ
วันนี้นะคะผ้าห่มที่ปามาแนะนำเป็น 3 ฟุตนะคะ สีนี้เป็นสีเทาค่ะ ตามด้วยสีเขียวมิ้นท์ค่ะ แล้วก็จะมีสีอันนี้เป็นสีทองหรือน้ำตาลทองก็ได้นะคะ ตามด้วยสีชมพูหวานชมพูอ่อนสวยๆเลยค่ะ ตัวนี้สีครีมนะคะ สีครีมละมุนละไมค่ะ ขายดีค่ะ ตัดเย็บเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้สีเขียวค่ะ สีเขียวเหนียวซับนะคะ ขายดีเหมือนกัน ตัวนี้น้ำตาลเข้มนะคะ สีน้ำตาลเข้มไม่ต้องกลัวเปื้อนนะคะ ซื้อบริจาคได้ซื้อแจกได้ ตัวนี้แดงเข้มค่ะ หรือว่าแดงไวน์ก็ได้นะคะ สีแดงสดแจ่มว้าวมากเลยค่ะ ตัวนี้เขียวแก่เขียวทหารเขียวเข้มได้ค่ะ เรียกได้ทั้ง3ชื่อเลย อันนี้สีฟ้านะคะ สีฟ้าสวยสดใส สีโอโรสนะคะ ชมพูอมส้มค่ะ สีแจ่มสวยสุดๆเลยค่ะ ผ้านุ่มนิ่มมากเลยนะคะ รับรองขนมันไม่ร่วงนะ ตัวนี้สีน้ำเงินสดค่ะ ทั้งหมดของเราจะมีอยู่ 17 สีนะคะ มีให้เลือกเยอะเลยค่ะ แล้วก็จะมีสีบานเย็นด้วยนะคะ บานเย็นก็สวยค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยสีน้ำเงินกรมท่านะคะ หรือว่าสีเนวี่นั่นเองค่ะ ตัวนี้เทาเข้มค่ะ เทาเข้มเทาดำก็ได้นะคะ ร้านเราส่งของเร็วค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ได้รับตามกำหนดแน่นอนค่ะ สีสุดท้ายของเราสีม่วงนะคะ เพื่อนๆคุณลูกค้าสามารถกดดูในตะกร้าเลือกสีได้เลยค่ะ เป็นผ้าห่มคลินิกผ้าห่มเด็กได้นะคะ ขนาด 100คูณ160 ค่ะ 160 ก็เทียบกับคนประมาณสูง 160 นะคะ ความยาว สวยแจ่มทุกสีเลยค่ะ ขายส่งซื้อจำนวนมากทักแชทได้เลยจ้า และสำหรับใครนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการมาเที่ยวอำเภอแม่สายยังมาเที่ยวได้นะคะ เพราะว่าน้ำลดลงแล้วนะคะ ระดับน้ำที่สะพานหนึ่งลดลงไปแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ สามารถมาเที่ยวได้ค่ะน้ำไม่ท่วมนะคะ มาจับจ่ายซื้อของที่วัดดอยวาวหรือจะไปเที่ยวเล่นชมวิวที่สกายวอล์กก็ดีนะคะ ที่เที่ยวอีกเยอะเลยค่ะ เชิญเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวเล่นที่แม่สายได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ แม่ค้าอยู่อำเภอแม่สายนะคะจังหวัดเชียงรายส่งของเร็วค่ะ ส่งก็ใช้เวลาประมาณ 2-4 วันนะคะ เป็นไปตามระบบและขั้นตอนของ TikTok นะคะ จัดส่งโดยใช้ขนส่งจาก TikTok นะคะ น่าจะเป็น J&T นะคะ อย่าลืมเก็บคูปองก่อนการสั่งซื้อนะคะ เก็บคูปองจะได้ส่วนลดในการขนส่งนะคะ ส่วนลดก็เป็นไปตามที่ TikTok กำหนดเลยค่ะ บางครั้งก็ 2 ผืนส่งฟรีอย่างนี้นะคะ ลูกค้าลองกดดูคูปองก่อนค่ะ กดสั่งกดซื้อนะคะ แล้วก็กดเก็บคูปองก่อนนะคะ ผ้าห่มรุ่นนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับพกพาห่มคนเดียวนะคะ เพราะว่าจะเป็นผืนเล็กนะคะ ใช้เดินทางไว้ในรถนะคะ เป็นผ้าห่มรถทัวร์ได้นะคะ สปาร้านนวดร้านสักคิ้วนะคะ พกไปดูหนังนะคะ เพราะในโรงหนังมันจะหนาวเนาะ แล้วก็ทำเป็นผ้าห่มเด็กแจกเด็กนะคะ เอาไปใช้ในโรงเรียนอนุบาลนะคะ เป็นผ้าห่มเด็กได้นะคะ ซื้อแจกซื้อบริจาคดีมากเลยค่ะ เป็นผืนที่กำลังพอดีนะคะ ร้านสักคิ้วร้านต่อขนตาใช้ดีมากเลยค่ะ สีสวยทุกสีเลยค่ะ รับรองเลยนะคะ สีสวยนะคะ ผ้าเงางามนุ่มนิ่มมากๆเลยนะคะ กดดูได้เลยค่ะ วันนี้โปรพิเศษนะคะสำหรับไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ อย่าลืมกดมาอุดหนุนด้วยนะคะ กดสั่งซื้อกันไปคนละผืน2ผืน3ผืนได้เลยค่ะ เพราะวันนี้พิเศษจริงๆนะคะ ขอบจะเป็นแบบพับเย็บนะคะ ไม่ได้มีกุ้นขอบนะคะ จะเป็นแบบพับเย็บนะคะ แล้วเราจะมีถุงแบบซิปรูดนะคะ แถมไปให้ทุกผืนเลยค่ะ ซิปใสแบบรูดนะคะ เก็บสำหรับกันฝุ่นกันแมลงนะคะ โปร 7.7 นะคะสำหรับผ้าห่มผืนเล็กของเรานะคะผ้าห่ม3ฟุตค่ะ ขนาด100คูณ160 นะคะ ย้ำผ้าห่มผืนเล็กนะคะ หากใครต้องการซื้อเยอะซื้อจำนวนมากนะคะ100ผืน200ผืน300ผืนนะคะ กด สั่งได้นะคะ แชทมานะคะ เรามีราคาส่งนะคะ ที่โกดังมีของเยอะมากเลยค่ะ มีจำนวนมากๆเลยนะคะ มีเป็นพันๆผืนเลยค่ะ ราคาก็คุยกันได้นะคะ ยังจะทักมาก่อนนะคะ ร้านริชาช็อปของเรานะคะ ยังมีสินค้าอีกมากมายนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการดูสินค้าเพิ่มเติมเลื่อนไปด้านขวานะคะ เลื่อนไปดูตะกร้าสินค้าที่อยู่หน้าโปรไฟล์นะคะ ยังมีหลายๆอย่างให้เลือกเลยค่ะ และก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ลูกค้าคนไหนเพื่อนๆคนไหนกดสั่งซื้อเข้ามา เราก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกออเดอร์ ขอบคุณทุกคำสั่งซื้อนะคะ มีสินค้าในร้านเยอะแยะมากมายนะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาใหญ่นะคะสำหรับใส่ของใส่ผ้าห่มใส่เครื่องนอนนะคะ ตอนนี้ของมาแล้วนะคะ เป็นถุงใหญ่เลยค่ะ เขาเรียกว่าถุงย้ายบ้านนะคะ เพราะว่าสารพัดประโยชน์มากค่ะ วัดได้นะคะตั้ง 63 คูณ 63 คูณ 22 เซนเลยนะคะ ตัวกระเป๋าเป็นถุงทอนะคะ PP สีใสค่ะ สามารถมองเห็นของด้านในนะคะ เวลาเราเก็บเราก็จะยังเห็นของด้านในนะคะ ส่วนตัวนี้จะมีซิปอยู่ 2 ซิปนะคะกันฝุ่นกันแมลงและยังเคลือบกันน้ำด้วยนะคะ เราส่งของเร็วค่ะ กดสั่งได้เลยนะคะ ถุงตัวนี้นะคะ สามารถบรรจุได้เยอะมากเลยค่ะ สามารถใส่ได้เสื้อผ้าตุ๊กตาเครื่องนอนผ้าห่มหมอนมุ้งเก็บได้ทุกอย่างที่อยากจะเก็บเลยนะคะ ในคลิปนะคะ เราทดลองใส่ทิชชู่ไป 4 แพ็คนะคะ ใส่ได้สบายแล้วก็เหลือๆพื้นที่ด้านข้างอีกเยอะเลยค่ะ จุใจมากนะคะทำความสะอาดง่ายนะคะ โดยใช้ผ้าเช็ดนะคะ เช็ดด้วยน้ำธรรมดานะคะ ไม่ต้องซักด้วยน้ำยาหรือว่าอะไรให้วุ่นวายนะคะ ด้านข้างกระเป๋านะคะ ขยายได้ถึง 22 เซนค่ะ ใส่ของได้จุใจมากเลยค่ะ ตามภาพเลยนะคะ ใครสนใจอย่าลืมกดสั่งนะคะ กระเป๋าตัวนี้ดีมากเลยค่ะ น้ำหนักเบานะคะ เก็บง่ายพับเก็บสะดวกพับเก็บไปที่บ้านนะคะ ตัวนี้นะคะขนาดเนี่ยเราจะวัดจริงๆให้เลยนะคะ จะขนของย้ายของเด็กจะไปหอออกหอนะคะ ตัวนี้สามารถใส่ของได้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีความทนทานมากเลยค่ะ ตัวกระเป๋าเคลือบกันน้ำนะคะ เงางามสวยงามค่ะ ตัวซิปก็ลื่นปื้ดลื่นปื้ดเลยนะคะ รูดง่ายมากเลยค่ะ ตัดเย็บเรียบร้อยสวยงามเก็บขอบแบบนี้นะคะทำให้กระเป๋ามีความแข็งแรงค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากสินค้าตัวนี้ไว้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดติดตามร้านไว้ด้วยนะคะ วันนี้ปาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะปานจะแนะนำผ้าห่ม 4 ฟุตค่ะ จะเป็นผ้าห่มผืนยาวนะคะ กว้าง 120 ยาวถึง 200 นะคะ สีจะมีให้เลือกนะคะ ตัวนี้ดียังไงนะคะ บางคนไม่ต้องการผืนใหญ่มากนะคะ ต้องการแค่ความยาวนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์ค่ะสำหรับพวกคลินิกร้านสักร้านความงามนะคะ สามารถใช้ได้นะคะใช้ได้เหมาะสมนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ห่มคนเดียวนะคะ สาวโสดหนุ่มโสดนะคะ ใช้ได้ค่ะ รุ่นนี้นะคะที่แนะนำจะเป็นรุ่นที่มันจะมีป้ายแบบนี้นะคะสำหรับงานมีป้ายก็คือจะเป็นผ้าหนาหน่อยนะคะ ผ้าความหนามาตรฐานนะคะ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งของเราจะเป็นรุ่นผ้าบางนะคะ จะไม่มีป้ายแบบนี้นะคะ ถ้างานป้ายจะเป็นผ้ามาตรฐานหนามาตรฐานนะคะ รุ่นที่หนากว่านะคะ สีม่วงมังคุดสวยๆแบบนี้นะคะ ตัดเย็บดีค่ะ ตัดเย็บสวยนะคะ สีมังคุดนะคะ
แล้วก็มีหลายสีให้เลือก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีขาวนมค่ะ ขาวนวลๆขาวครีม ตัวนี้ถ้ามันมีขนหลุดมันมาจากการตัดเย็บนะคะ ไม่เป็นไรสัก1น้ำ2น้ำก็หายแล้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนมนะคะ สวยค่ะ ตัวนี้นะคะ นวลๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นุ่มละมุนนะคะ สีน้ำตาลเข้มค่ะ น้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ นะคะ หนานุ่มมากค่ะ แห้งไวนะคะ ตัวนี้เขาจะได้ในเรื่องของความยาวนะคะ สวยมากค่ะ ต่อไปสีเทาค่ะ สีเทาก็สวยนะคะ สีขายดีค่ะ เทาแบบนี้นะคะ สีเทาค่ะ ตัวนี้สีโอโรสค่ะ ตัวนี้เข้ากับร้านเสริมสวยนะคะ ผู้หญิงหวานๆนะคะ สีนี้ออกชมพูอมส้มนะคะ สวยงามค่ะ ตัวนี้เขียวมิ้นท์ค่ะ เขียวมิ้นท์แบบนี้นะคะ ผ้าดีมากนะคะ ตัวนี้สีม่วงนะคะ สีม่วง สีม่วงสวยค่ะ นี่ค่ะ นี่สีแดงไวน์ค่ะ หรือว่าเป็นแดงเลือดหมูค่ะ นี่ค่ะ สุดท้ายคือสีดำค่ะ สีดำนะคะ ขายดีค่ะ ดำสนิทนะคะ ดำเงาสวยค่ะ เดี๋ยวจะปูให้ดูนะคะ ว่ามันยาวประมาณไหน ตัวนี้ยาวนะคะ อันนี้เตียงสักคิ้วนะคะ ยาวสุดเลยค่ะ เรือๆนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ รับประกันเลยค่ะ งานดีมากค่ะ แห้งไวนะคะ ขายดีนะคะ สีขายดีสีดำอีกสีหนึ่งนะคะ กดตะกร้าซื้อได้เลยค่ะ สั่งได้เลยค่ะ
ผม4 ฟุตนะคะ สารพัดประโยชน์ค่ะ อันนี้ที่บ้านนะคะ ใช้สีเทาเข้มมาปูโซฟาแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าแมวที่บ้านนะคะ มันชอบมาข่วนนะคะ ก็เลยเอาตัวนี้คลุมไว้ช่วยได้ค่ะ มันก็จะไม่ค่อยข่วนนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มันจะมีความแบบนุ่มมากเลยค่ะ เวลานอนแล้วมันจะสบายค่ะผ้าห่ม4 ฟุตนะคะ ขนาดจะเป็น120 คูณ 200ค่ะ สีเทาเข้มแบบนี้จะไม่เปื้อนง่ายนะคะ ของเราก็มีหลายสีให้เลือกนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้สามารถนำมาคลุมแบบนี้ได้ และถ้าเกิดว่ามีอีกผืนสามารถคลุมข้างบนนี้ได้ด้วยนะคะ ใครอยากคลุมข้างบนก็สั่งไป2ชิ้นนะคะ สั่งไป2ผืนได้นะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะเนี่ย ดูดีเลยแหละ กดสั่งได้นะคะ ตัวนี้นิ่มมากค่ะ ตัวนี้มันจะไม่หนาเกินนะคะ ไม่บางเกินนะคะ นี่ค่ะผ้าสวยๆแบบนี้นะคะ กดสั่งได้ที่ร้านของเราเลยค่ะ รีวิวให้ดูค่ะ ก่อนตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลทองหรือสีทองนะคะ อันนี้เตียงสักคิ้วนะคะ เตียงสปานะคะ คุมได้พอดีนะคะสำหรับผ้าห่มรุ่น4ฟุตนะคะ มันจะสวยแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็คุมไว้อย่างนี้นะคะ มันจะพอดีพอดีเลยค่ะ เตียงที่คลินิกหรือว่าเตียงที่แบบสักตัวสักอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ห่มลูกค้าก็สบายด้วยค่ะ ห่มแบบนี้คุมแบบนี้ไว้นะคะ ด้านข้างด้านนี้ก็เหลือๆค่ะ นี่ มันจะยาวนะคะ ตัวนี้มันจะได้ความยาวค่ะ 4 ฟุต แบบนี้นะคะ สนใจกดสั่งได้เลยจ้า
และในส่วนของกระเป๋าซิป PVC แบบใสนะคะ ใสสวยเลยค่ะ เป็นพลาสติกเกรด A นะคะ ดีมากเลยค่ะ ไซส์ขนาด 55 คูณ 45 คูณ 15 เซนนะคะ ขอบเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ หูกระเป๋าก็เป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ เป็นอย่างดีนะคะ เนื้อหนาเหนียวนะคะ ไม่ขาดง่าย สวยงามแข็งแรงตัดเย็บเรียบร้อยค่ะ งานสั่งทำพิเศษนะคะ เหมาะสำหรับใส่ผ้าห่ม ใส่เสื้อผ้า ใส่หมอน ใส่ตุ๊กตา ใส่อะไรก็ได้ที่อยากจะใส่นะคะ
สามารถกันฝุ่นกันแมลงได้ดีเลยค่ะ
น้ำพริกปลาฉ่องของเรานะคะ มาแล้วค่ะ ทำใหม่ๆทุกวันนะคะ มีสูตรกุ้ง ปลา ถั่วเน่าแผ่นค่ะ อร่อยมาก ไม่มีน้ำมันเยิ้มๆนะคะ แห้งๆเหมือนในภาพเลยค่ะ กรอบอร่อยนะคะ แต่ของทอดบางทีก็ต้องมีน้ำมันบ้างนะคะ แต่ไม่เยิ้มแน่นอนค่ะ สินค้าที่ลงนะคะจะเป็นตะกร้านะคะ สีขาวที่อยู่ในตัวเลือกนะคะ ลูกค้าเลือกตามตัวเลือกแล้วก็ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะคะ เปิดใจค่ะ ลองชิมดูนะคะ เพราะว่ามันอร่อยมากๆเลยค่ะ ของเราจะไม่มีรสชาติหวานเลยนะคะ คนที่ไม่ชอบหวานสั่งได้เลยค่ะ จะมีความหอมกรอบอร่อยมากๆเลยนะคะ ทางเราจะไม่ได้ใส่ผงปรุงรสหมูหรือไก่นะคะ แต่ก็จะมีอูมามิเล็กน้อยค่ะ รับรองกลมกล่อมอร่อยนะคะ โรยข้าวกินอร่อยมากค่ะ สูตรกุ้งนะคะนำไปทำน้ำพริกน้ำปลาหวานนะคะทำง่ายมากเลยค่ะ เคี่ยวน้ำอ้อยหรือว่าน้ำตาลหรือน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ใส่น้ำพริกกุ้งเข้าไปนะคะ เป็นน้ำพริกปลาหวานเลยค่ะ เป็นน้ำปลาหวานอร่อยมากๆเลยนะคะ ของเราจะแพ็คเป็นบรรจุไปเป็นถุงฟอยล์แบบนี้นะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ เก็บไว้ได้นานนะคะ ฝากสินค้าตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณลูกค้าทักมานะคะ ต้องการสั่งผ้าห่ม 6 ฟุตนะคะ จะซื้อจำนวนมากนะคะ
สนใจเป็นสีกรมท่ากับสีน้ำตาลเข้มค่ะ เราก็เลยเข้าโกดังไปดูให้นะคะ รวมทั้งยังมีสีอื่นๆอีกเยอะเลยนะคะ มีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ 6 ฟุตของเราเป็นเกรดพรีเมียมเลยนะคะ ผ้าดีมากเลยค่ะ ผ้าเงางามนุ่มสวยนะคะ กุ้นขอบอย่างดีค่ะ ตัวนี้เป็นสีเทาเข้มนะคะ มีสีให้เลือกเยอะเลยค่ะ ขนาดจะเป็น 180 คูณ 200 เซนนะคะ สีนี้เขียวมิ้นท์ค่ะ สีนี้สีเทานะคะ เทากลางๆนะคะ ส่วนสีนี้จะเป็นบานเย็นค่ะ แดงเข้ม เขียวนะคะ เขียวก็มีหลายเฉดค่ะ เขียวมรกต เขียวมิ้นท์ เขียวหัวเป็ด เขียวน้ำทะเลนะคะ เดี๋ยวมีลงไว้ให้นะคะ หรือว่ากดเข้าไปดูที่ตะกร้าได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีสีออกม่วงกลีบบัวนะคะ หรือว่าเรียกว่าม่วงกะปิก็ได้ค่ะ ถ้าสั่งไม่เยอะกดสั่งได้ในตะกร้าเลยนะคะ แต่ถ้าต้องการมากเยอะมีราคาส่งทักแชทนะคะ มีสีน้ำตาลทองออกน้ำตาลทองแดงก็มีค่ะ น้ำตาลอ่อนนะคะ น้ำตาลทองอ่อนก็มีค่ะ ส่วนสีนี้จะเป็นสีโอโรสนะคะ จะเป็นชมพูอมส้มนะคะ สวยค่ะ ผ้าไม่หลุดร่วงนะคะ ขนไม่หลุดร่วงแน่นอน ตัวนี้จะเป็นเทาอ่อนๆนะคะ เทาดำสวยไม่เปื้อนง่ายนะคะ รวมถึงยังมีสีเขียวขี้ม้านะคะ สีครามค่ะ สีเยอะเลยค่ะ ให้เลือกเยอะๆเลยนะคะ อยากได้สีไหนก็ทักมาได้เลย สีเขียวอ่อน สีเขียวตองนี่ก็สวยมากค่ะ สีแจ่มมากค่ะ ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ สั่งใน TikTok นะคะ อย่าลืมกดคูปองก่อนนะคะ